ศิลาจอมพยัคฆ์ครับ
วันนี้เจอกับอนุวัฒน์เป็นไงพิกัด
ร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครับ
เหยียบตาชั่ง
ผ่านแล้วครับ
เกินไปเท่าไหร่
เกินปอนด์จุดสี่ครับ
สบายสบายซ้อมอยู่จอห้าพยัคฆ์นะกี่วันได้พี่
ครับ สามอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์เป็นไงคู่ปั้มคู่ซ้อมเยอะ
เยอะครับผม
เจอเจอคู่ชกจังหวัดเช้าอนุวัฒน์เนี่ย
เจอแล้วครับ
เป็นไงเขาสูงมาเรียกว่าสูสี
ก็เสื้อสีครับ
เราสูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหกสิบเก้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
ห้าสิบแปดครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดครับ
ผลงานเราเป็นไงบ้างหลังๆสามไฟต์
ก็ชนะก้องฟ้าครับผมแล้วก็ชนะ
อ่า อ่า
การชัยครับแล้วก็ชนะโชคพันลานครับ
ที่ออมน้อยล่าสุดนี้นะพิกัดเท่าไหร่บ้างสามไฟต์นี่
ร้อยสิบแปดครับ
วันนี้ก็มาร้อยสิบเจ็ด
ครับผม
บีบลงมาหน่อยไหมได้ว่าไง
ก็ปกติครับผม
ได้ได้ไม่เป็นปัญหานะ
ครับ
อ่ะลูกหลานจังหวัด
โคราชครับ
เราประเภทมวยประเภทไหน
ก็ได้หมดครับฝีมือครับ
ได้หมดคู่ต่อสู้มีอะไรน่ากลัวไหม
ครับผม ก็มีแข้งซ้ายครับผม
แต่เราแก้มาเรียบร้อยมาแล้วเอาละสนุกแน่นอนวันนี้อ่ะลูกหลานจังหวัด
ครับ โคราชครับผม
เอาฝากคนโคราชหน่อยวันนี้ครับผม
ก็ ช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยครับก็วันนี้ก็เต็มที่นะครับผม
โอเคขอโชคดีน้องชายครับผมสวัสดีครับกับคู่ รองคู่ค้ำ
คู่รองครับ
คู่รองในรายการแนะนำตัวทางบ้านก่อน
สวัสดีครับอนุวัฒน์วีเจกอใหญ่ครับ
หรือว่าประตักสยาม
ใช่ครับ
อันนี้กลับมาใช้ชื่อเดิมไหม
ใช่ครับ
เอาละสนุกแน่ซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ซ้อมอยู่สิงห์ปาตองครับ
ถึงมาตองภูเก็ตเลยเหรอ
ใช่ครับ
กี่วันรอบนี้
ก็ร่วมเดือนครับ
ร่วมเดิมวันนี้เจอกับยอดศิลา
ใช่ครับ
เป็นไงเคยชกกันที่ไหนมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเห็นฟอร์มเขาไปก็เป็นมวยประเภทไหน
มันก็ฝีมือเหมือนกันครับ
เราก็
ฝีมือครับ
ฝีมือประเภทชิงไหวชิงพริบกัน
ใช่ครับ
เราสูงเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยหกสิบห้า
สูงร้อยหกสิบห้าน้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุ
ห้าสิบแปด ยี่สิบสี่ปีครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่วันนี้
ร้อยสิบเจ็ด
เหยียบตาชั่งครั้งแรกเป็นไง
ร้อยสิบแปด
เกินไปปอนด์หนึ่ง
ปอนด์หนึ่งครับ
ครึ่งชั่วโมงถึงไหม
ได้อยู่ครับ
นี่กินมาลดหน้าตาชั่งมากกว่าเมื่อคืนนี่กินแน่นอนนะ
ใช่ ใช่ครับ
เขามีอะไรน่ากลัวมั่งคู่ต่อสู้วันนี้
ก็ก็มีในเหนียวด้วยครับ
เรานี่ก็ครบประเภทผลงานเราเป็นไงบ้างสามไฟต์
ก็ชนะเนาะเอกลักษณ์แล้วก็มาแพ้ วัชรพลแล้วก็ต่อยช่องแปดครั้งหนึ่ง
อ่าฮะไปเจอของแปรไปทำร่างกาย
ใช่ครับ
เป็นไงชกกับต่างชาติวันนั้น
ใช่ครับ
ประเทศไหน
จำไม่ได้
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่อยู่ครับ
เป็นไงผลงาน
ก็ชนะครับ
ชนะมาเอ้าวันนี้ฝากพี่น้องที่บ้านหน่อยวันนี้ติดตามกันหน่อย
วันนี้ก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผมสวัสดีครับโชคดีครับ